โอเคชุดก็จะประมาณนี้ เลิกไม่เอาแล้วเอาเสียงหวยไหมเลิกไม่เล่นไม่เปิดสารพี่เล่ให้พี่เล่ไปขี่ก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ขอแบบสรุปจากพี่เล่ว่า ไอ้1 2 3เอ้า ดีถ่ายรายการอยู่ก็เดินเข้า
เออ
นะรายการถ่ายตรงไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้
โอ้ ตายแล้ว
กลับมาพบกันในรายการสาระคละDIRT วันนี้บรรยากาศอาจจะดูไม่คุ้นเคยนะครับและรถข้างหลังของผมนั้นก็คือของผมหรือเปล่าวะไม่ใช่โอเคครับเพื่อนๆบรรยากาศอาจจะดูไม่คุ้นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามวีระเซอร์กิตนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับแน่นอนครับต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชพี่เล่เหมือนเดิมนะครับที่ชวนมาลองขี่รถ supermoto นะครับเป็น feeling ใหม่ๆเลยที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนมาดูกันว่าผมจะอยู่ใน track หรือว่าจะอยู่ในกองยางและแน่นอนครับที่แน่นอนกว่าแน่นอนก็คือเรามี guest พิเศษนะครับเป็นนักแข่งนะครับระดับประเทศเลยนะฮะเดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนรถข้างหลังผมนี่นะฮะก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแทนเอาไปลงล้อ supermoto มาหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ารถของผมนะครับยังเป็นล้อหนามเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะครับที่น่าสนใจวันนี้ก็เลยมาลองก่อนซึ่งวันนี้เราก็มาขอใช้รถของพี่เล่นะครับรถ CRF 250 ตัว L นะฮะมาลองขี่ดูก่อนส่วนคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับของทางโค้ชพี่เล่นะครับเป็นพี่บอยนะครับบอกเลยว่าของแต่งล้นมากเดี๋ยวดูรถคันนี้กันก่อนว่ามีอะไรบ้างทีเด็ด supermoto เต็มระบบไป วันนี้เรามาทำอะไรครับพี่เล่
มากินข้าวครับ
ขอบคุณครับนี่ขี่ supermoto ใช่ไหมครับ
ใช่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 ก็เห็นอยู่แล้วตอนโทรไปบอกก็บอกแล้วว่าขี่ supermoto
ขี่เวลามาขี่แบบนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง supermoto
อันดับแรกเลยเตรียมเงินก่อนจ่ายค่าสนาม supermoto เราขี่ทางธรรมชาติไม่ได้มันต้องขี่ในสนามซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่าย
ที่สนามอะไรครับพี่เล่
สนามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยามีค่าใช้จ่ายคันละ
สนาม
1,500 บาทต่อวัน
เวลาเตรียมตัวขี่ supermoto เนี่ยต้องมีอะไรบ้างครับหนึ่งค่าสนามแน่ๆแล้ว
แน่นอนที่สองก็คือเรื่องของล้อยางที่มันแตกต่างจาก enduro จากโมโตครอสก็จะเป็นล้อทางเรียบอย่างที่สามคือเรื่องชุด
ก็ต้องเป็นชุดหนัง racing suit วิธีการแตกต่างกับมอเตอร์คอร์สเยอะไหมพี่กับ
หนังใช่ เยอะครับ position ไม่เหมือนกันเลยหลายเรื่องเอาเรื่องของตัวรถก่อนตัวรถที่ต้องทำเนี่ยคือต่างแน่ๆคือล้อยางแล้วก็ระบบเบรกที่ต้องต่างเราดูในรถโมโตครอสหรือรถ enduro เนี่ยจานเบรกหน้าเนี่ยมันจะเล็กมันเป็น size standard ใช่ไหมแต่พอมันเป็นเรื่องของ supermoto เนี่ยจานเบรกหน้าจะต้องใหญ่ขึ้น diameter จะต้องใหญ่มาก เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดเรื่องของความร้อนถ้าใช้จานเบรกเดิมเนี่ยบอกได้เลยว่าหยุดที่กองยางแน่นอน
อย่างผมเนี่ยไม่เคยขี่เลยอย่าว่าแต่ทางเรียบ Supermoto นี่ยิ่งงงไปใหญ่
เอาก่อนลงเลย
ครับ
ต้องทำอะไรบ้างอันดับแรกเลยคือทำงานหาเงินมาซื้อของก่อน
ครับ ครับผม <laughs> ขับอยู่ข้างหลัง
ซื้อล้อซื้อเบรกอันนี้สำคัญมากอันดับที่1อันดับที่2คือหาเวลาในการมาขี่มาซ้อม
อันดับที่3ครับ
หาเพื่อนมาขี่ด้วยเวลาล้มเวลาอะไรมันจะได้มีคนบอกที่บ้านได้
ช่วยยก อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับพอเรามี3สิ่งนี้แล้วเนี่ยเราก็ซ้อมส่วนใหญ่แล้วคนที่ขี่
ครับผม
supermoto เราดูคลิปต่างประเทศเยอะดูเวลาที่นักขี่เขาขี่แล้วเขาสไลด์เข้าสไลด์ออกแล้วเราก็ชอบมโนตัวเองว่า
สไลด์ ลงไปแล้วทำได้เลย
เรา ลงไปแล้วเราทำได้เลยแม้ว่าบางทีเราซื้อล้อซื้ออุปกรณ์ซื้อเบรกแบบที่แชมป์โลกใช้แล้วเราก็กะว่าเดี๋ยวกูลงไปกูต้องทำได้เลยจริงๆแล้วไม่ใช่ครั้งแรกของการขี่ supermoto แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยมั่นใจมากโอ้แม่งสบายเพราะว่าเราขี่ทางฝุ่นเนี่ยเราสไลด์เรา drift เป็นเรื่องง่ายลงไปขี่ supermoto ไม่เป็นเลยจะให้มัน drift จะให้มันสไลด์มันไม่ไปเพราะว่ามัน grip พื้นมันเหนียวมันหนึบไปหมดมันต้องเร็วมากๆแล้วก็ยกให้ลึกรถมันถึงจะมีอาการซึ่งไอ้พวกนั้นต้องฝึกต้องใช้เวลาฝึกต้องหาจุดให้เจอว่าจะเบรกตรงไหนจะยกตรงไหนจะเปิดคันเร่งคือต้องใช้เรื่องของการฝึกอย่างเดียวมโนไม่ได้เป็นกีฬาที่มโนไม่ได้
เพราะ นั้นที่ดูใน YouTube นะครับลบไปให้หมด YouTube เลิก
ใช่ลบไปก่อน
ลบ YouTube ไปก่อน
YouTube มันให้คุณไม่ได้หรอกนี่คำนี้ที่ได้ไปนิวซีแลนด์เพราะไอ้คำนี้แหละ
ใช่ครับ ครับผม ผมไม่เน้นขี่ลง track ลงดินนะครับผมเน้นขี่ลง YouTube อย่างเดียว
สุดยอด
<laughs> นักกีฬาขี่ลง YouTube
ลงไปอันดับแรกเลยคือไปขี่หาลายให้ได้ก่อนพอเราได้ลายเดี๋ยวความเร็วมาเดี๋ยวมันสไลด์มาอีก
เขามีเหตุผลในการสไลด์ถูกไหมพี่ไม่ได้สไลด์พร่ำเพรื่อว่าแบบว่า
มันลึก ไม่ใช่ ที่สไลด์เพราะว่ามันยกลึกเดี๋ยวนี้ MotoGP ก็เห็นใช่ไหมพอยกลึกมากๆอ่ะรถมันจะสไลด์ที่เขาสไลด์เพราะว่ามันยกลึกมากๆรถก็จะมีอาการท้ายมันจะออกไม่
มันจะสไลด์ อ๋อ แต่ Supermoto เนี่ยอย่างที่ผมคิดก็คือพอเขาบอกว่า Supermoto ไม่ต้องคิดถึงภาพสไลด์มันจำเป็นต้องสไลด์ทุกโค้งไหมพี่
จริงๆ ไม่จำเป็นทุกโค้งจริงๆแล้วไม่ใช่การ
ถูกไหมพี่
drift นะไม่ใช่การเปิดคันเร่งแล้วสไลด์ออกนะ supermoto คือการสไลด์เข้าแล้วก็เดินธรรมดาออก
สไลด์ก็เข้าเดินเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกไหมพี่ที่จะใช้แต่ละโค้งบางโค้งโค้งที่แบบเลี้ยวเยอะจริงๆให้มันสไลด์เข้าไปจริงๆกดมาแล้วก็
เป็นบางโค้งครับมันใช้ไม่ได้ทุกโค้ง ใช่โค้งที่มีความเร็วหนักๆใช่จังหวะได้บางโค้งเป็นตัว S ก็สไลด์ได้แล้วแต่เราเล่นแล้วแต่เราฝึก
ครับผม เนี่ย อันนี้ที่ผมพยายามทำความเข้าใจเพราะว่าเห็นเขาไม่ได้สไลด์กันทุกโค้งไงพอเป็นนักแข่งต่างประเทศจริงๆ
อย่างของแทนขี่วันนี้ครั้งแรกใช่ไหมกว่าจะสไลด์ได้ถ้ามีเวลานะต้องมีอีก 7-8 เดือนนะมั้งกว่าจะสไลด์
โอเคครับเพราะนั้นวันนี้เราจบเท่านี้เลย <laughs> เลิกขี่
ไม่มีทางที่วันเดียวแล้วจะขี่ครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะปวดหน้าขาหมดเพราะว่ามันโค้งเนี่ยมันต้องมี
จะได้
position ในเรื่องการใช้ขา balance ไปอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
ลองดูสนุกครับพอขี่ได้มันสนุก
หนัก ซึ่งวันนี้เรามี guest พิเศษอีกหนึ่งคนนะฮะนั่นก็คือใครครับพี่เล่
ตะการทั่งทองครับเขาคนนี้เขาเป็นโปรของ supermoto เป็นแชมป์เอเชียด้วยเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วย
ผมเป็น FC เขาอยู่แอบตามดูอยู่ตะการอยู่ว่าขี่โหดมาก
เดี๋ยวนี้เขาจะมาช่วยแนะนำ
โอเคครับขอบคุณพี่เล่มากครับเดี๋ยวไปเจอในสนามครับเราก็เตรียมตัวลงไปขับขี่กันที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งไปให้อาจารย์เกมบอกถึง
ครับผม
basic นะครับในการขับขี่มาดูกันว่า basic ต่างๆขั้นตอนในการขับรถ Supermoto นะครับการจัดท่าทางหรือการวาง position หรือว่าการเตรียมรถหรือว่าการเตรียมร่างกายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับ
สำหรับการขี่ supermoto หรือ motard ที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับถ้าขี่เนี่ยมันก็จะมีทั้ง 2 แบบมันก็จะผสมกันไปแล้วแต่บางโอกาสที่เราจะใช้นะบางทีเนี่ยโค้ง high speed บางทีผมก็ขี่เป็นท่า racing บางทีผมก็ขี่ท่าวิบากนะครับมันคือด้วยที่ว่ารถมันเป็นผสมอยู่แล้วเนี่ยการขี่ท่าทางเนี่ยมันก็จะต้องมีผสมกันเหมือนกันนะฮะการสไลด์เข้านะครับมันก็มีขั้นตอนอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ทีเนี้ยการทำเนี่ยมันก็จะยากมันอยู่ที่การฝึกฝนนะถ้าเราฝึกฝนบ่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำออกมาได้ง่ายนะเป็นท่าขี่ supermoto ก็คือเป็นท่าขี่ทั่วไปแล้วขี่เหมือนเราขี่รถวิบากหรือขี่ enduro เลยก็คือนั่งอยู่ตรงกลางเบาะไม่ได้นั่งไปหัวเบาะหรือว่านั่งท้ายก็ไม่ใช่นะคือเวลาเลี้ยวเนี่ยถ้าเป็นขี่ supermoto ก็จะเป็นขี่ท่าเดียวกับโมโตครอสนะก็คือเป็นกางขาออกศอกตั้งหน้ามองไกลทางที่เราจะไปนะครับก็คือนี้เป็นพื้นฐานเลยที่เราต้องขี่นะฮะถ้าเป็น racing เนี่ยครับก็จะถอยตัวลงมาหน่อยหนึ่งอย่างที่เราเคยเห็นนะครับคือถอยตัวมาหน่อยหนึ่งปุ๊บพร้อมกับนั่งอยู่ครึ่งตูดฮะก็คือนั่งมาอีกครึ่งเบาะหนึ่งกางเข่าออกไปเพื่อที่จะแบนรถลงไปให้ได้นะแล้วก็เข่าอีกข้างนึงเนี่ยก็คอยเกาะไว้หรืออาจจะกดรถลงไปอีกก็ได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับอยากสไลด์เข้าอย่างแรกเลยมีใจมาก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่โค้งเนี่ยต้องมีความเร็วพอสมควรคือบางทีเราเข้าไปไม่เร็วเนี่ยแล้วเราเบรกเนี่ยบางทีรถมันก็ไม่สไลด์ออกต้องมีความเร็วมาประมาณนึงแล้วก็พอได้ระยะจุดที่เราต้องเลี้ยวแล้วเนี่ยเราก็เบรกพร้อมกับ change เกียร์จะเอียงเอียงนิดนึงเพราะว่าเวลาที่ตูดมันออกไปแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องเหมือนแบบเอียงนิดนึงเพื่อที่จะช่วยเวลาที่ตูดมันสไลด์ออกไปนะ
ก็คือเบรกเนี่ยมันจะมาจาก engine ก่อนที่เราจะถึงโค้งแล้วจะให้มันสไลด์เข้าไปเนี่ยต้องมีความเร็วก่อนนะครับคนขี่รถจะต้องกล้าที่จะพารถเข้าไปด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ยกลึกปกติ racing line เนี่ยเราตึงตึงแล้วเราก็โหนใช่ไหมแต่ว่าไอ้ supermoto เนี่ยคือมันต้องอืดตึง
อ๋อ
แล้วก็รวบเกียร์2เกียร์อย่างน้อยนะครับ2เกียร์ตึงๆแล้วก็
วิธีการมองก็มองเหมือน racing ปกติ
เอียงรถ ใช่ใช่ใช่แล้วเวลารถที่มันเสียอาการเนี่ยมันไม่ใช่เสียอาการเวลารถที่มันสไลด์เนี่ยคนขี่รถเนี่ยต้องกล้าที่จะโหนรถนะครับสมมุติว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยท้ายมันออกไปทางซ้ายนะครับต้องกล้าที่จะโหนสู้กับมันนะครับเพราะว่าถ้าไม่โหนเนี่ยเวลามัน under เนี่ยมันเจ็บรถมันดีดถ้าเราดูใน MotoGP เห็นไหม
มันก็จะ high side ใช่ไหม
high side น่ะมันเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะโหนนะครับอย่างน้อยโหนมาเพื่อให้รถมันพับแล้วสไลด์ไปเนี่ยก็ยังเจ็บน้อยกว่ารถมัน high side
สมมุติว่าตึงๆพอรถมันสไลด์นี้ปุ๊บต้องโหนทางนี้
ต้องโหนใช่ต้องโหนช่วยใช่ต้องโหนมาข้างในครับต้องโหนตัวเอียงตัวถ้าโหนนอกเนี่ยมันเป็นก็เรียก
ฝั่งตรงข้ามถูกไหมพี่อ๋อ นี่
lean out ใช่ไหม
<laughs> น่าจะ lean เอา
lean out มันใช้กับเวลาเราขี่ทางฝุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นไอ้ทางเรียบเนี่ยมันต้องโหนเข้า lean in เข้าไปวันนี้สไลด์ได้แน่นอนสไลด์หนอน
อ๋อ lean in โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากกี้นี้นะครับ เราได้ความรู้จากอาจารย์เกมนะครับ แล้วก็โค้ชพี่เล่มาสรุปเรื่องราวต่างๆ ให้ฟังนะครับ ว่าวิธีการขี่สไลด์จริงๆ แล้วมาจากอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์เกมกับอาจารย์เล่นะครับ ดูว่าวิธีการขี่วันนี้นะครับ ถือว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ mission ของเราวันนี้ก็คือสไลด์ให้ได้ สไลด์หนอน สไลด์เข้าโค้งนะฮะวันนี้เราจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ท่าทางการขี่นะครับ วันนี้จะให้อาจารย์เกมกับอาจารย์เล่นะครับเป็นคนประเมินมาดูว่าเราจะสามารถทำได้หรือไม่ แล้วเจอกัน
Stepped in this bitch and I feel like the GOAT. She want a Gucci, I put it on toe. Before he saw 40, he thought it was jokes. He ain't know I had a pack with the cold. Stay 100, yeah, my pack with the cold. Got the picture, we ain't tell him to post. MVP, man, I feel like the road. Remember them days we was jigging the stove.
2020, I just ran up a bag and I got off my ass. I ain't really do much. I took a little flight with my bitch, smoked out on the balcony, views was just too much. I copped a little foreign, a whip, a little ice on my wrist and my neck, think I grew up.
มันจะขี่ง่ายจะขี่สนุกถ้าเราไปร่วมเกียร์แบบขี่เนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้แล้วพอเราร่วมปุ๊บเนี่ยรถมันอั้นพอเราเปิดปุ๊บพอเราไปเร็วเราเบรกรถอยู่เร็ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันไม่หนุก
ไม่หนุก
ถ้าอย่างให้บอกไปเนี่ยไปแบบนี้นะครับผมโค้งแรกเกียร์สี่
สี่ครับ
สี่ปุ๊บเดินยาวไปเลย
ครับ
ทำห้า
ห้า
แล้วก็สาม แล้วก็ไปทางสี่
โอเคครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
นับเกียร์เนี่ยแล้วสนุก
Stepped in this bitch and I feel like the GOAT. She want a Gucci, I put it on toe. Before he saw 40, he thought it was jokes. He ain't know I had a pack with the cold. Stay 100, yeah, my pack with the cold. Got the picture, we ain't tell him to post. MVP, man, I feel like the road. Remember them days we was jigging the stove.
My swag is
เป็นไงบ้างครับผม
ปัญหาก็คือแรงอยู่ไหนไม่มีแรงหมดแรงอยู่ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาดูข้อสรุปนะครับกับการบ้านวันนี้ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับจากอาจารย์เกมแล้วก็อาจารย์เล่นะฮะ
ครับผมก็สำหรับมือใหม่ต้องมีการขี่ให้เยอะมากกว่านี้นะอันนี้มันอาจจะเป็นครั้งแรกๆหรือครั้งที่ยังขี่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ในเมื่อเราขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะชินลายชินจุดเบรกการขี่ท่าขี่อะไรต่างๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับคือมันก็จะดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับอยากจะให้มาฝึกบ่อยๆนะครับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เอานำไปใช้ในวิบากได้หรือใช้บนถนนได้คืออันนี้เราต้องไปประยุกต์เองนะมันขี่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสัญชาตญาณในการหยุดรถหรือวิธีแก้รถเวลาที่รถมันมีอาการสะบัดหรืออะไรครับอยากให้เอาตรงนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็เอาไปใช้ในแนวทางอื่นมันไม่ได้แบบว่าตายตัวไว้แบบว่าเราจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรครับคือมันเอาไปประยุกต์ได้หลายอย่างเลย
สรุปเลยนะสรุปของแทนอันดับแรกเลยไปหาเงินมาซื้อรถเป็นของตัวเองก่อนจริงๆเพราะว่าคือถ้าเรามีรถเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะสามารถซ้อมได้บ่อยๆไม่มีใครเก่งโดยไม่ซ้อมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซ้อมบ่อยๆเราจะยืมรถคนอื่นมาซ้อมบ่อยๆไม่ได้เราต้องมีรถเป็นของตัวเอง
ถ้ามันเป็นรถตัวเองนั่นนะคือความกล้าขี่เนี่ยมันก็จะมี
มันจะมากขึ้น
มากกว่า
อย่างที่สองของแทนที่พี่ดูเมื่อกี้ก็คือพอแทนขี่เริ่มเหนื่อยรอบแรกๆที่มีพี่เขามาสอนใช่ไหมบอกเกียร์บอกอะไรแทนขี่ได้ดีแต่พอแทนเริ่มเหนื่อยแทนจะมั่วเกียร์มั่วลายอันนี้หมายถึงว่าพอตอนเริ่มเหนื่อยนะมันจะสับสนไปหมดแล้วก็พอแทนขี่กับคนที่เขาขี่เร็วกว่าแทนก็พยายามจะดันจะดันจะดันซึ่งจริงๆมันผิดวิธีของการฝึกแทนเนี่ยควรจะต้องไปฝึกเรื่องของลายให้แม่นก่อนขี่ช้าไม่เป็นไรแต่เอาลายให้แม่นก่อนจำเกียร์ให้ได้จำรอบให้ได้แค่นั้นแหละมีแค่นั้นเดี๋ยวก็เก่งถ้าซ้อมบ่อยๆ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์เกมแล้วก็อาจารย์เล่นะครับวันนี้ของผมก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ beginner นะครับเตรียมตัวยังไงแล้วก็มีการขับขี่ยังไงบ้างแบบ basic นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้วิธีการขี่แบบโปรจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ไปดูในช่อง Ride with Pro ของพี่เล่นะครับก็จะมีข้อมูลของอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะครับเกี่ยวกับการขี่ supermoto แบบละเอียดนะฮะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากครับขอบคุณคร บเราก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับอีกหนึ่งศาสตร์และศิลป์ในการขับขี่นะครับในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนั่นเองนะครับนั่นก็คือการขับขี่แบบรูปแบบ supermoto นะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันก็เป็นพื้นฐานมาจากรถมอเตอร์คอร์สนั่นเองนะครับแล้วก็นำมาใส่ล้อเรียบนะฮะแต่มีวิธีการรายละเอียดที่แตกต่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่แบบมอเตอร์คอร์สหรือขี่แบบ racing เนี่ยต้องโยนทิ้งไปเลยมาเอาความรู้จากในสนามจากอาจารย์นะครับผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากที่สำคัญนะครับหลังจากที่อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เกมนะครับหรือว่าอาจารย์เล่นะครับที่มาให้ความรู้วันนี้นะครับรวมไปถึงการคอมเมนต์นะครับในส่วนของวิธีการขับขี่ของผมนะครับว่ามีการต้องไปปรับปรุงอย่างไรบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของการที่เราไม่ช่ำชองในเรื่องของการขี่ในรูปแบบของการขี่ในสนาม racing แบบนี้นะครับเรื่องของการใช้เกียร์หรือว่าการวาง position ต่างๆนะครับต้องมีการศึกษาแล้วก็ทบทวนบ่อยๆ ครั้งนะครับหรือการมาฝึกหลายๆ ครั้งนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้เทคนิคต่างๆนะครับในส่วนของ skill ต่างๆในการนำมาขี่รถ supermoto เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราต้องเริ่มฝึกนะครับในส่วนของ basic นั่นเองและในส่วนสุดท้ายนะครับที่เป็นส่วนสำคัญหลังจากเรามี basic ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนั่นก็คือในเรื่องของกำลังนั่นเองนะครับกำลังนี่มีส่วนสำคัญครับเพราะว่าถ้ากำลังหมดเมื่อไหร่เนี่ยในส่วนของสมองเราก็นะครับมันก็จะคิดไม่ทันนะครับก็จะมีในส่วนของการรวนเรื่องเกียร์เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ความเคยชินนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกร่างกายให้พร้อมเสมอนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับสาระคละDIRT ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรามาดูกันว่า EP ถัดไปนะครับผมจะไปทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นขี่รูปแบบไหนนะครับผมจะไปฝ่าฟันบุกบั่นแล้วก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำความรู้จักกีฬาในประเภทมอเตอร์สปอร์ตต่างๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจนะครับว่าการเริ่มต้นในกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมี basic อะไรบ้างที่เพื่อนๆควรเข้าใจก่อนที่จะมาเริ่มกิจกรรมนะครับผมตั้งใจมากๆนะครับให้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะฮะตรงนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับชุดสวยๆแบบนี้นะครับนั่นคือป้าต่อยนะครับป้าต่อยคลองสี่นะครับก็คือคุณป้าของผมนะครับที่สนับสนุนนะครับในส่วนของชุด racing suit ทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ขับขี่ทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณป้าต่อยด้วยนะครับแน่นอนครับที่ผมไปอุดหนุนมานั่นก็คือร้านแพดดอกนั่นเองครับเขาให้ราคาผมพิเศษนะครับสำหรับ racing suit ชุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางแพดดอกด้วยนะครับสำหรับ EP หน้าจะมีอะไรน่าสนใจอย่างไรวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขออนุญาตเดินเท่ๆนะครับ